ล่าสุดนะคะตัวแทนเครือข่ายทั้ง ห้าสิบสาม เครือข่ายค่ะได้เคลื่อนขบวนมาถึงจุดที่สองก็คือหน้ากระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ด้านหลังของดิฉันเมื่อสักครู่ผ่านไปเพิ่งได้ยื่นหนังสือถึงตัวแทนที่เกี่ยวข้องถึงข้อเรียกร้องของพวกเขานะคะรวมไปถึง การแถลงนะคะที่ได้มีการอ่านแถลงการต่อผู้ที่เป็นตัวแทนออกมารับหนังสือด้วยนะคะโดยสาระสำคัญของการออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้ก็เนื่องจากว่าหลักเกณฑ์ที่ออกมานะคะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่าสุดซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะได้มีการกำหนดว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอนะคะต่อการยังชีพค่ะสิ่งนี้แหละค่ะทำให้เครือข่ายมองว่าอาจจะเป็นการที่ทำให้เปลี่ยนจากระบบสวัสดิการนะคะกลายไปเป็นระบบสงเคราะห์นั่นเองค่ะจึงเป็นประเด็นสำคัญที่พวกเขาออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ค่ะ ไล่เลียงบรรยากาศการเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้านะคะภาคประชาชน ห้าสิบสาม เครือข่ายนำโดยเครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือ Wefair เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการและเครือข่ายสลัมสี่ภาครวมตัวกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะที่หน้ากระทรวงการคลังเพื่อคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไฮไลท์สำคัญคือการพับข้อเรียกร้องเป็นจรวดนะคะโดยปาเข้าไปยังกระทรวงการคลังค่ะเนื่องจากไม่สามารถที่จะยื่นข้อเรียกร้องและข้อเสนอต่อการคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อกระทรวงการคลังได้นะคะจากนั้นร่วมกันอ่านแถลงการร่วมของเครือข่ายประชาชนปกป้องสวัสดิการประชาชนคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีสาระสำคัญระบุว่าในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังคงรักษาการในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่กระทรวงมหาดไทยได้ออกหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเพิ่มคุณสมบัติการเป็นผู้มีรายได้ ผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเป็นเงื่อนไขในการรับเบี้ยยังชีพ จนเมื่อเข้าสู่การรัฐประหารและก็ทั้งตั้งแต่ทศวรรษนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ถูกปรับจากระบบสงเคราะห์คนยากไร้อนาถามาเป็นสิทธิสวัสดิการระบบถ้วนหน้าจนเมื่อเข้าสู่การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การบริหารประเทศภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์การดำเนินนโยบายด้านสวัสดิการสังคมของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงการคลังและมหาดไทยเป็นสิ่งที่เครือข่ายมองว่ากลับเป็นการลิดรอนสิทธิสวัสดิการของประชาชนด้วยการให้พิสูจน์ความยากจนดังนั้นจึงขอร่วมคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยมีข้อเรียกร้องร่วมกันคือกระทรวงมหาดไทยให้ยกเลิกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วกลับไปใช้ระเบียบเดิมซึ่งยังคงสิทธิ์ทั่วหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนและตัดสิทธิ์การรับสวัสดิการซ้ำซ้อนไว้แล้วคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของผู้สูงอายุทุกคนด้วยการไม่สนองตอบต่อหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของของมนุษย์ต้องมีบทบาทสำคัญในการยกระดับการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพให้เป็นระบบบำนาญถ้วนหน้าด้วยการออกเป็นกฎหมายรับรองไม่ใช่หลักนโยบายการจ่ายเบี้ยยังชีพอายุตามมติคณะรัฐมนตรี กระทรวงการคลังทำหน้าที่ในการศึกษาตัดงบจ่ายรายจ่ายนะคะที่ไม่จำเป็นและหาแหล่งรายได้ใหม่เข้ารัฐเพื่อเพิ่มรายได้มาเติมเต็มการจัดสวัสดิการให้กับประชาชนแบบทั่วหน้าเช่นการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการจัดเก็บภาษีความมั่นคงภาษีลาภลอยเป็นต้นรัฐบาลใหม่ต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีเรื่องรัฐสวัสดิการเป็นสิทธิแบบทั่วหน้าบรรจุกฎหมายไว้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ขณะที่ผู้สูงอายุอย่างสว่างรักษากูลหญิงวัย แปดสิบสาม ปีจากชุมชน สี่สิบ สิบสี่ ไร่นะคะเขตประเวศกรุงเทพมหานครบอกกับเราว่าตอนนี้ได้รับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาทก็แทบไม่พอต่อการดำรงชีวิตในวัยชราเพราะไม่มีอาชีพสามีมาตายจากอยู่ลำพังจึงมองว่าไม่ควรตัดเบี้ยยังชีพและควรที่จะเพิ่มเป็นสวัสดิการผู้สูงอายุถ้วนหน้า สามพัน บาทค่ะ
เอาเอาลูกหลานไปไหน
จ้ะ เขาก็อยู่ของใครอยู่ของมันก็ตนเหมือนกัน
อยู่คนเดียวเลยตอนนี้ แปดร้อยไม่พอเลย
ไม่พอ
ทำไมไม่พอ
ไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าที่ ค่าที่อีก ค่าที่ก็ปีละหกร้อย
โอ้ที่อยู่อะนะ
จ้า
ยายอยู่ชุมชนอะไรนะ
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่เขาก็จะไล่อยู่แล้วใช่ไหม
จ้า
อยากให้เขาเพิ่มเป็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วอ่ะ
ที่ที่อย่างเขาว่าว่าสามพัน
เออถ้าสามถ้าสามพันจะดีขึ้นเลยใช่ไหม
นะ ดีขึ้นนะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะคะก็บอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือรัฐบาลต้องยกเลิกหลักเกณฑ์ดังกล่าวทันทีเพราะหากจะไปปรับแก้ภายหลังจะเป็นความลำบากค่ะและจะเป็นการลดทอนสิทธิประชาชนถอยหลังลงไปกว่าเดิมเป็นระบบสงเคราะห์ควรให้คงความเป็นระบบทั่วหน้าเอาไว้ค่ะ
ปีห้าสี่เนี่ยที่สำคัญก็คือว่า มันเปลี่ยนมาเป็นทั่วหน้า ให้กับผู้สูงอายุทุกคนตั้งแต่ปีห้าสี่คือเริ่มต้นเนี่ยมันให้เฉพาะคนจน แล้วมันมาเปลี่ยนประมาณปีห้าสี่ให้ผู้สูงอายุให้คนหกสิบปีทั่วหน้าทุกคนแล้วมันก็ให้มาตลอด หลักมันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนั้นพวกเราเนี่ยก็ไปชุมนุมเรียกร้องว่าเฮ้ยมันต้องทั่วหน้าและต้องเพิ่มเป็น สามพัน ต้องเป็นบำนาญแต่รัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยไม่เอาขอคงเดิมแต่ว่าไปเป็นทั่วหน้า แล้วมันมาเปลี่ยนตอนเนี้ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่า คนที่เคยได้อยู่แล้วจะยังได้ต่อไปแต่ว่าคนที่อายุ ห้าสิบเก้า และจะหกสิบในปีข้างหน้าเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ก่อนว่าคุณไม่มีรายได้ คุณถึงจะได้เบี้ยยังชีพหกร้อยบาทอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน
ส่วนการออกระเบียบมาในช่วงสุญญากาศรัฐบาลรักษาการเช่นนี้หากจะมองเป็นการวางยาทางการเมืองรัฐบาลสมัยหน้าหรือไม่ตรงนี้นะคะทางตัวแทนเครือข่ายก็มองว่าอาจเป็นไปได้ค่ะแต่มองว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนใครจะเข้ามาก็ควรที่จะยึดประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ทำร้ายประชาชนนั่นเองค่ะ
รัฐบาล ที่สืบทอดมาจากคอสอชเนี่ยไม่ได้มีเจตจำนงที่จะสร้างรัฐสวัสดิการให้กับประชาชนอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องพวกนี้ถูกถูกพวกเราเรียกร้องมาตลอดและปัดตกมาตลอดระเบียบเนี่ยมันเกิดจากมติคอรอมอตั้งแต่สิงหาปีปีปีที่แล้ว อ่า ผมจำปีไม่ได้แต่ว่ามันเกิดมาก่อนว่าให้ให้สามหน่วยงานเนี่ยไปตกลงหาในเชิงรายละเอียดว่าจะทำยังไงกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รัฐมนตรีพม.แต่ไหนแต่ไรเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตจำนงที่อยากจะให้เรื่องนี้แกพูดตลอดเวลาเลยว่าคุณพร้อมจะให้คนทุกคนไหมมีคนจนแค่สี่ล้านคนใช่ไหมแล้วก็ มหาดไทยมหาดไทยก็รับลูกกันมาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงระเบียบนี้มันถึงออกมาเพราะฉะนั้นมองว่าลักไก่ก็ได้มองว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีเจตจำนงที่จะสร้างสิทธิพื้นฐานเรื่องนี้ให้กับประชาชนตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ล่าสุดนะคะทางเครือข่ายได้เคลื่อนขบวนมาที่กระทรวงมหาดไทยค่ะและตอนนี้ก็เตรียมขบวนนะคะที่จะไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อยื่นข้อเรียกร้องทั้งห้าข้อในแถลงการที่ออกมาค่ะ ค่ะคุณบุษรินคะจากที่ดิฉันได้พูดกับตัวแทนเครือข่ายนะคะก็บอกว่าการยื่นทั้งสามกระทรวงในวันนี้นะคะก็ยื่นทั้งหมดห้าข้อเรียกร้องดังที่เราได้เสนอไปค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ที่ต้องจับตาก็คือการประชุมของบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะที่ขอให้ยืนยันว่าจะต้องไม่ปฏิบัติตามหรือว่าคัดค้านหลักเกณฑ์ล่าสุดที่ออกมาด้วยนะคะซึ่งก็ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของทั้งห้าสิบสามองค์กรซึ่งตอนนี้ก็มีการลงนะคะรายชื่อของประชาชนที่ออกมาสนับสนุนเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณทัศนีนะคะนั่นคือบรรยากาศข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นจากภาคประชาชนนะคะแต่ถ้ามองกันในมุมของการเมืองก็วิเคราะห์กันว่านี่น่าจะเป็นการโยนหินถามทางของรัฐบาลเก่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราดูหลายๆนโยบายของพรรคการเมืองที่หาเสียงไว้ในช่วงที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มนะคะที่จะให้แบบทั่วหน้าทั้งสิ้นเลยแล้วก็มีล่าสุดก็มีการคัดค้านมีนักการเมืองหลายคนที่พยายามจะออกมาคัดค้านเรื่องนี้ด้วยนะคะดังนั้นค่ะเส้นทางของการให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบพิสูจน์ความจนจะเกิดขึ้นได้เนี่ยคงไม่ง่ายแต่คำถามใหญ่ก็คือทำไมถึงมาโยนหินถามทางเอาช่วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการทำไมถึงทำในช่วงเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตที่มันเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยถ้าเราลองดูข้อมูล แนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นตลอดเลยนี่เป็นข้อมูลจากเพจ The Active ที่ได้รวบรวมเอาไว้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยคืองบประมาณที่เราจ่ายให้กับผู้สูงวัยหรือว่าเบี้ยของผู้สูงวัยเนี่ยจะสูงขึ้นทุกปีนะคะจาก ห้าหมื่น กว่าล้านในปี ห้าหก เพิ่มเป็น แปดหมื่น กว่าล้านในปี หกหก และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกในปีหน้าด้วยเป็นแสนล้านบาทส่วนประชาชนของผู้สูงอายุกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันเป็นโจทย์ยากของรัฐบาลนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ประชาชนสูงวัยที่เพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้ตัวเลขคือ สิบเอ็ด ล้านคนนะคะแต่ว่าก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยค่ะไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวแต่สถานะความยากจนของคนสูงวัยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันในทางการเมืองแน่นอนตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคการเมืองแต่ในเชิงสังคมแล้วนะคะเบี้ยก้อนนี้จะช่วยดูแลและยกคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยได้อีกหลายรุ่นเลยนะคะ ล่าสุดก็เลยมีข้อเสนอที่น่าสนใจค่ะจากนักวิชาการ ที ดี อาร์ ไอ ก็ประเมินว่าทำไมเราต้องเลือกล่ะไม่ให้ทั่วหน้าก็ให้แบบพิสูจน์ความจนทำไมต้องเลือกทำเป็นไฮบริดได้ไหมนะคะนี่เป็นแนวคิดของอาจารย์สมชัยจิตสุชนอาจารย์เป็นนักวิจัย ที ดี อาร์ ไอ ด้วยนะคะอาจารย์เสนอว่า ชอบแนวคิดแบบลูกผสมหรือว่าไฮบริดก็คือแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเบี้ยยังชีพแบบทั่วหน้าที่เราได้กัน หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแบบขั้นบันไดตรงนี้ให้คงเอาไว้ให้ได้ทุกคนไปเลยนะคะ แต่เมื่อมีพรรคการเมืองที่เคยเสนอไว้หรือว่าอาจจะเป็นนโยบายของรัฐบาลใหม่ก็ได้ที่เสนอเอาไว้ว่าจะเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เป็น หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทก็ตามแต่ตามที่หาเสียงเอาไว้ ส่วนตรงนี้ล่ะค่ะก็ค่อยเอามาเติมแล้วก็พิสูจน์กันอีกทีหนึ่งใครมีความยากจนต้องการความช่วยเหลือก็ให้เอาส่วนที่พรรคการเมืองหาเสียงเอาไว้เนี่ยเอาไปเติมแต่ว่าส่วนเดิมที่ได้อยู่แล้วควรที่จะได้รับเหมือนเดิมนั่นเป็นข้อเสนอหนึ่งนะคะจากนักวิชาการ ที ดี อาร์ ไอ เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะลองมารวบรวมให้ฟังอีกทีว่ามีนักวิชาการท่านไหนที่ให้แนวคิดเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยผู้สูงวัยไว้แบบไหนบ้างแต่ที่สำคัญนะคะน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรอาจารย์สมชัยเนี่ยจึงให้ข้อเสนอแบบนี้อาจารย์ย้ำว่าการทำแบบนี้จะได้ให้เบี้ยคนชราเนี่ยไม่ตกหล่นนะคะ